เปิดสามข้อสันนิษฐานทำไม ท่าเตียน บนถนนมหาราชย่านพระนครถึงชื่อนี้ ภาพ แหล่งชุมชนที่สร้างมลภาวะทางอากาศและกลิ่น ต่างๆ ขณะเดียวกันคนในชุมชนนั้นก็ต้องรับปัญหาสุขาอนามัยที่เกิดขึ้น ในภาพเป็นตลาดท่าเตียน กรุงเทพมหานคร เปิดสามข้อสันนิษฐานทำไมเรียกท่าเตียน ท่าเตียน เป็นอีกหนึ่งย่านเก่าแก่ของเกาะรัตนโกสินทร์ในกรุงเทพมหานครตั้งอยู่ใกล้กับวัดพระแก้วและวัดโพธิ์ ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ที่ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมไปเดินเล่น ชมวิวเสพความคลาสสิกของบรรยากาศรอบๆแต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมเรียกท่าเตียน ภาพ ท่าเรือท่าเตียน มีข้อสันนิษฐานถึงชื่อนี้อยู่สามข้อ หนึ่ง เดิมที่นี่เคยเป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ บ้านของเสนาบดีทั้งผู้ใหญ่ ผู้น้อย บ้านเรือนประชาชน โรงงานหลวงลากยาวไปตามแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งอยู่กันอย่างแออัด จนกระทั่งสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่นี่ ก่อความเสียหายในบริเวณกว้างทำให้ที่นี่โล่งเตียนผิดจากเดิม คนจึงเรียกที่นี่ว่า ท่าเตียน สอง เชื่อว่าท่าเตียนมาจากคำว่า ฮาเตียน ชื่อเมืองหนึ่งของประเทศยวน โดยชาวยวนจำนวนมากได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่พระนครและธนบุรี เมื่อได้เห็นที่นี่ก็เห็นว่าตรงนี้คล้ายกับส่วนหนึ่งของเมืองฮาเตียนที่เคยอยู่ จึงเรียกว่าฮาเตียนและเพี้ยนเป็นท่าเตียน สาม เชื่อว่ามาจากตำนานที่เล่าขานกันมานานนะว่า ที่นี่โล่งเตียนจากการสู้กันของยักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้ง ที่แต่ก่อนเป็นเพื่อนรักกันแต่ยักษ์วัดโพไม่มีเงินเลยเหาะมายืมยักษ์วัดแจ้งพอถึงวันต้องคืนกลับไม่คืนทำให้เกิดการต่อสู้กันต้นไม้ใบหญ้าต่างถูกยักษ์ทั้งสองเหยียบย่ำจนเตียนไปเสียหมด ภาพ ยักษ์วัดแจ้งที่นายครามปั้นไว้ภายหลังกลับจากอังกฤษ เป็นผลงานชั้นครูที่รัชกาลที่ห้าทรงตั้งพระทัยให้เขาสืบทอดฝีมือซึ่งถูกปลูกฝังมาจากบรรพบุรุษ เมื่อพระอิศวรทราบเรื่องก็ลงโทษยักษ์ทั้งคู่ให้กลายเป็นหิน ยักษ์วัดโพทำหน้าที่เฝ้าประตูพระมณฑป ส่วนยักษ์วัดแจ้งเฝ้าพระวิหารวัดแจ้